ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจ การเงินความรักชาวราศีสิงห์นะคะ หากช่วงระยะเวลาการสับไพ่นานเกินไปนะคะ เลื่อนผ่านเข้าสู่ช่วงทำนายได้เลยนะคะ ระยะเวลาในการสับไพ่อยู่ที่ประมาณ 1 นาทีกว่าๆนะคะ เลื่อนผ่านเข้าสู่ช่วงทำนายได้เลยค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนี้ เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ The Devil The Devil นะคะ ได้ไพ่ Eight of Cups นะคะ ได้ไพ่ 9 เหรียญ ชาวราศีสิงห์นะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้ไปยุ่งเกี่ยวกับงานที่ไม่สุจริต งานเสี่ยง งานผิดกฎหมาย งานลับๆ งานเปิดเผยไม่ได้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการพนัน การผิดศีลธรรม คุณกำลังจะเข้าไป หรือคุณกำลังเจออยู่นะคะ คุณกำลังจะเข้าไปหรือคุณกำลังเจออยู่ คุณต้องหาวิธีในการเปลี่ยนเส้นทางในการดำเนินชีวิตคุณใหม่ ชาวราศีสิงห์นะ คุณต้องเปลี่ยนให้ได้ คุณอย่าไปยุ่งอะไรที่มันมีโอกาสที่จะทำให้คุณผิดกฎหมายนะคะ การมั่วนะคะ การมั่วสุมในสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ การหลงไหลไปในทางที่ผิดที่ไม่ใช่ นะคะหรือบางคนแม้แต่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เจ้าของบาร์อาบอบนวดพวกสนุกเกอร์มือหวยแชร์เสพติดหนีภาษีค้าอาวุธหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นงานที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอ่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้ไปยุ่งคุณต้องบอกเลยว่าห้ามไปยุ่งเด็ดขาด ห้ามไปยุ่งเด็ดขาดนะคะชาวราศีสิงห์ คุณห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมนะคะบางครั้งผลประโยชน์นะคะผลประโยชน์รายได้ มันหอมหวานมันก้อนใหญ่มันเย้ายวนมันน่าอยากได้คุณถ้าคุณไปทำมันก็ได้เร็วแต่มันก็หายไปเร็วแล้วมันจะนำพามาซึ่ง ปัญหาอุปสรรคคลื่นลูกใหญ่เคราะห์กรรมต่างๆจะถาโถมเข้ามาในชีวิตถ้าคุณไปรับสิ่งนั้นไว้ นะคะชาวราศีสิงห์ ใครไปรับอะไรที่ไม่ดีๆอย่าทำอย่าทำเด็ดขาดนะคะหรือแม้แต่บางคนนะคะคุณจะรับขันธ์ห้า นะคะอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนานะคะไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า อะไรพวกนี้ไม่อยากให้คุณไป เกี่ยวข้อง ไปนับถือไปบูชานำมาเด็ดขาดนะคะคุณต้องนึกถึงพระพุทธเจ้านะคุณเอาพระพุทธคุณบูชาพระพุทธรูปมาได้นะคะ แต่คุณไปบูชาอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธเจ้าศาสนาที่คุณนับถืออยู่มันจะนำพาสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะชาวราศีสิงห์ห้ามไปยุ่งเด็ดขาด ห้ามไปยุ่งเด็ดขาด นะคะบางครั้งคุณเข้าไปยุ่งเขาให้ผลตอบแทนคุณอยู่เขาให้จริงก็จริงแต่เวลาเขาเอาคืนเขาเอาคืนสาสมแสนสาหัสมาก คุณบอกไปบนซื้อหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่แต่เวลาที่เขาเอาคืนโอ้โหชีวิตคุณล้มไม่เป็นท่าเลยมันต้องมีการแลกเปลี่ยนและมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่โหดร้าย ที่หนักเอาการ ที่หนักจนชีวิตคุณต้องล้มไปข้างหนึ่งเลยนะคะชาวราศีสิงห์ห้ามเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดห้ามไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับสิ่งไม่ดี สิ่งที่ผิดกฎหมายสิ่งที่ผิดศีลธรรมคุณต้องหักห้ามใจตัวเองให้ได้นะใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าณตอนนี้คุณเข้าไปยุ่งแล้วหรือคุณเคยเกี่ยวข้องแล้วถ้าคุณได้ดูคลิปนี้นับตั้งแต่ต่อไปนี้ไปคุณต้องหยุด คุณตั้งจิตตั้งใจไว้เลยหยุดฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายสิ่งที่ไม่ถูกต้องฉันจะหยุดข้าพเจ้าจะหยุดต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะเดินทางในทางที่ถูกต้องทางที่ควร ในหน้าที่การงานหรือธุรกิจ นะคะหรือแม้แต่การเงินก็เหมือนกันนะคุณ ถ้าคุณเคยทำมาแล้วให้มันแล้วแล้วให้มันจบไปแล้วก็ต่อไปนี้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ คุณต้องหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา นะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้เยอะๆให้เยอะๆเลยนะคะคุณต้องเร่งทำบุญเลยถ้าใครก็ตามที่ได้ก้าวขาเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วถ้าคุณตั้งสติมีสมาธิคุณจะถอนตัวออกมาคุณต้องเร่งทำบุญเลยนะเน้นทำบุญเน้นทำบุญทำบุญกับ คุณต้องพยายามหาเงินให้มันถูกต้องเอานำเงินที่ถูกต้องไปทำบุญ เงินที่ได้มาบริสุทธิ์ผู้ให้รับผู้รับบริสุทธิ์ผู้ให้บริสุทธิ์นะมันจะเกิดผลบุญกุศลเร็วและก็แรงมันจะทำให้คุณหนีเคราะห์กรรมต่างๆได้เร็วนะคะชาวราศีสิงห์ห้ามไปยุ่งห้ามไปยุ่งถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ใดก็ตาม การกระทำใดก็ตามธุรกิจการงานโปรเจกต์ใดก็ตามที่มันเสี่ยงผิดกฎหมายผิดศีลธรรมมันมาในทางที่ไม่ถูกต้อง คุณต้องหยุดนะคุณต้องหยุดถ้าคุณจะเข้าไปถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวให้คุณหยุดซะหยุดแล้วก็เริ่มต้นหาทางทำมาหากินทางใหม่ที่ดีที่ใช่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าใครเข้าไปยุ่งแล้วให้มันจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะส่วนใครที่อนาคตข้างหน้าคุณยังไม่เจอแต่ถ้าคุณ ดูคลิปนี้แล้วไว้คุณจำไว้คุณมีโอกาสได้เจอคุณมีโอกาสได้เข้าไปยุ่งดังนั้นหักห้ามใจซะหักห้ามใจให้ได้นะคะกิเลสตัณหา มันเข้ามาล่อลวงหลอกลวงคุณมันจะทำทุกวิถีทางละให้คุณเข้าไปยุ่ง นะดังนั้นคุณต้องบังคับจิตใจตัวเองให้ได้ต้องหักห้ามจิตใจตัวเองให้ได้นะคะคุณอย่าไปยุ่งคุณได้มาคุณทำปุ๊บมันได้เร็วแล้วมันก็ไปเร็วแล้วผลกระทบที่มันจะตามมามันก็หนักนะเขาให้คุณแล้วเขาให้คุณแล้วเขาจะเอาคืนเขาเอาคืนจนสาสมแก่ใจเขาเลยแหละนะคะนะชาวราศีสิงห์ห้ามไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เทาๆดำๆไม่ถูกต้องนะคะสำคัญมาก นะคะชาวราศีสิงห์ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองได้มุ่งมั่นทำงานทำธุรกิจที่มันถูกต้องตามกฎหมายตามศีลธรรม คุณทำงานที่มันสุจริต นะคะคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะพบแต่ความสำเร็จความร่ำรวยความมั่นคงมั่งคั่งรอคุณอยู่ นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนทิศเลยนะคะเปลี่ยนทิศพุ่งลงทันทีนะคะถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้ไปในทิศทางที่ดีชีวิตคุณก็สุขสบายความสำเร็จความมั่นคงรอคุณอยู่นะชาวบางคนนะคะถ้าคนที่ทำงานทำธุรกิจอยู่ทำงานไม่ว่างานราชการหรืองานเอกชนคุณมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะคะแต่คุณอย่าเอาเงินซื้อตำแหน่งซื้อยศเด็ดขาด นะคะคุณจะอย่าซื้อถ้าคุณซื้อนะตอนนี้คุณได้ก็จริงแต่ผลกระทบตามมาเพียบ คุณจงจำไว้เลยว่าถ้าคุณเอาเงินซื้อยศซื้อตำแหน่งเนี้ยนะคะโอ้ผลตามมานี่เพียบเลย ผลกรรมที่จะตามมาเนี่ยโอ้ชีวิตคุณจะอยู่ไม่สงบคุณจะนั่งไม่ติดคุณจะไม่สงบสุขเลย นะคะเวลาเขาเอาคืนเขาเอาคืนหนักนะชาวราศีสิงห์ห้ามไปยุ่งดังนั้น ให้มันเป็นไปตามวิถีกรรมที่คุณทำคุณมีหน้าที่แค่ทำกรรมดีต่อไปนะคะมันจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆต่างๆเข้ามาหลอกล่อคุณก็ตามคุณก็จงจำไว้ว่าฉันจะทำดีฉันจะประกอบกรรมดีฉันจะ ทำหน้าที่ที่สุจริตถูกต้องตามหลักกฎหมายนะคะคุณต้องบอก ตัวเองนะคุณต้องหนักแน่นในอาชีพการงานที่มันถูกต้อง นะคะมันรายได้มันจะน้อยก็จริงนะคะแต่มันยั่งยืนชาวราศีสิงห์นะรายได้น้อยแต่มันยั่งยืนและพอมันยั่งยืนมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณเลือกในสิ่งที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเทาๆดำๆคุณรับมันมาใช่คุณร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งแต่แค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะละลายหายไปในพริบตาคุณแล้วปัญหาอุปสรรคในชีวิตจะเข้ามาถาโถมคุณเต็มที่นะคะเขาสิ่งที่ไม่ดีเขาให้คุณมาคุณรับแล้วเขาจะเอาคืนแสนสาหัสมากนะคะชาวราศีสิงห์ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าในหน้าที่การงานหรือธุรกิจการเงินโปรเจกต์โครงการใดๆก็ตามที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องห้ามทำเด็ดขาด นะหรือบางคนไปยุ่งเกี่ยวกับ อะไรที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนาอะไรที่ไม่ใช่ศาสนาที่คุณนับถือนะคะ คุณอย่าไปเอาเด็ดขาดอย่าไปรับมันมาเด็ดขาดโดยเฉพาะคำว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคุณรับมาปุ๊บโอ้โห คุณ ไม่อยากจะคิด <laughs> ไม่อยากจะอธิบายรู้แต่ว่าคุณรับมาปุ๊บมันจะมีสิ่งไม่ดีต่างๆตามคุณทันที นะคะห้ามไปรับห้ามไปยุ่งหรือใครรับมาแล้ว คุณต้องไปอาบน้ำมนต์กับพระที่ท่านถือศีลบริสุทธิ์ ถือศีลบริสุทธิ์นะคะต้องไปทำบุญทำกุศลทำสังฆทานแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาถ้าคนไหนที่รับมาแล้วนะคะคุณรับมาแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่เจริญเลยชีวิตคุณเจอแต่ปัญหาอุปสรรคชีวิตคุณไม่ราบรื่นถึงได้อะไรมาก็ได้ก็จริงแต่เวลาที่มัน เหมือนมันเขาให้คุณแล้วเขาต้องการผลตอบแทนเนี่ยเขาเอาดึงกลับคืนไปหนักหนักมากแสนสาหัสมาก คุณต้องเข้าหา พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นะผู้ที่ศีลบริสุทธิ์ให้เขาช่วยนะให้เขาช่วยนะคะถ้าใครไปรับขันธ์ห้าหรือสิ่งที่มันลี้ลับมานะคะแล้วชีวิตคุณไม่มีความสุขคุณต้องเข้าหาพระที่เป็นพระอริยสงฆ์พระที่ท่านที่ศีลบริสุทธิ์ นะคะต้องเลือกเข้าหาด้วยนะคะ ไปเลือกให้ท่านท่านจะมีวิธีจัดการและแนะนำในคุณในสิ่งที่ถูกต้องที่ทำท่านจะแนะนำวิธีที่ทำยังไงให้มันใช้พุทธคุณในการลบล้างสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะชาวราศีสิงห์ถ้าใครทำหรือรับมาแล้วในสิ่งที่มันลี้ลับที่ไม่ใช่ คำสอนของพระพุทธเจ้าในหลักที่ถูกต้องตามหลักศาสนาตามหลักพระพุทธเจ้านะคะคุณต้องเข้าไปแก้ไข โดยเข้าไปหาย้ำเข้าไปหา พระอริยสงฆ์อริยเจ้าที่ท่านศีลบริสุทธิ์จริง ที่ท่านจริงๆนะคะถ้าสมมุติว่าคุณเข้าไปหาพระสงฆ์พระอริยเจ้า ขออนุญาตไม่ได้ลบหลู่ท่านนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าท่าน ยังไม่บริสุทธิ์พอคุณก็ต้องเลือกหา พระสงฆ์องค์พระเจ้าที่ท่านบริสุทธิ์จริงๆบริสุทธิ์ด้วยศีลจริงๆนะคะย้ำนะคะหาเข้าหาพระสงฆ์องค์พระเจ้าท่านที่ท่านศีลบริสุทธิ์จริงๆนะคะท่านจะช่วยปัดเป่าได้ท่านจะช่วยได้ นะคะทำตามคำแนะนำของท่านถ้าใครไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มัน อะไรสิ่งที่มันลี้ลับนะคะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าคุณพลิกเปลี่ยนผันชีวิตตัวเองได้ความสำเร็จความมั่นคงความร่ำรวยความมั่นคงมั่งคั่งรอคุณอยู่ ช่วงแรกอาจจะช้าหน่อยแล้วพอมันอยู่ตัวแล้วคุณจะสุขสบายนะคะ ชาวราศีสิงห์ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักนี่บางครั้งถ้าคุณอยู่ในช่วงชะตาชีวิตคุณที่จะมีเคราะห์กรรม <laughs> เคราะห์กรรมเข้ามาซ้ำเติมเนี่ยบางครั้งคุณก็ไปถูกใจกับสามีเขาภรรยาของเขา นะคะ <laughs> หรือบางคนก็มีคู่อยู่แล้วก็อยากไปมีอนุอะไรอย่างเงี้ยอยากไปมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือบางคนมีสามีอยู่แล้วคุณก็อยากไปมีผู้ชายใหม่ นะคะสำคัญมากเรื่องความรักชาวราศีสิงห์คุณห้ามผิดศีลข้อ3คุณต้องดูด้วยนะว่าเขาโสดจริงไหมเขาโสดจริงไหมเขาไม่มีคู่จริงหรือเปล่าเขาไม่มีพันธะใดๆอยู่หรือเปล่าหรือแม้แต่บางคนที่เราคบกันอยู่เนี่ยยังไม่ถึงขั้นแต่งงานนะคะคบกันในฐานะแฟนอยู่เนี่ยอยู่ที่แรกคุณก็มั่นใจแหละว่าเขาไม่มีใครเขาก็มีแค่คุณคุณเองก็มีแค่เขาวันใดวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนไปเขามีอะไรแปลกๆคุณต้องเคลียร์ในความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณรู้ว่าสมมุติเขาไปทำให้ผู้หญิงคนอื่นท้องหรือเขาไปรับมั่นหมายแต่งงานกับคนอื่นเนี่ยคุณต้องถอนตัวออกในความสัมพันธ์นั้นทันทีนะจบให้จบทันทีปิดให้จบทันทีนะคะในความสัมพันธ์นั้นอย่าไปยื้ออย่าไปดันทุลังไว้คุณยื้อคุณดันคุณ เหมือนคุณดึงความทุกข์ความสุขความทุกข์ความเศร้าหมองความทุกข์ตมต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณต้องปล่อยไปปล่อยเจ้ากรรมปล่อยเจ้ากรรมนายเวรไปปล่อยไปตามยถากรรม ปล่อยให้เขาไปอยู่ตามสถานกรรมที่กรรมที่เขาทำไว้นะคะอย่าไปดึงข้อกรรมเขามาร่วมผูกกับเราเด็ดขาด หรือแม้แต่ตัวเราเองนะคะถ้ารู้ว่าเขามีคู่มีแฟนมีสามีภรรยามีเจ้าของอยู่แล้ว ถอยออกมาค่ะอย่าไปดึงข้อกรรมเข้ามาหาตัวเองอย่าไปดึงเจ้ากรรมนายเวรมาหาตัวเองข้อกรรมที่เรามีอยู่บุญกุศลที่เรามีอยู่เราควรเอาหมั่นสร้างทำความดีกับตัวเราอย่าไปดึงสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์มั่นใจถ้าณวันใดวันหนึ่งคุณมีสติคุณมีสมาธิคุณจะจัด คุณจะจบในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ได้ คุณจะทำได้ ช่วงแรกอาจจะเจ็บปวดหน่อย อาจจะทรมานหน่อย อาจจะไม่มีความสุขหน่อย บางคนดิ้นทุรนทุราย โอ้อยากไปหาเขา อยากเจอเขา อยากได้เขามาครอบครอง ใช่ ช่วงเวลาที่ข้อกรรมมันเหนี่ยวรั้ง มันทำงานน่ะ มันยากที่จะฝืน <laughs> มันยากที่ฝืน แต่คุณต้องฝืนมันให้ได้ ต้องทำให้ได้ นะคะ ถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ไม่ใช่ นะคะ ส่วน คุณต้องฝืน คุณต้องจบ คุณต้องหยุดในความสัมพันธ์ให้ได้นะ คุณต้องหาวิธีทำไงก็ได้ให้ตัวเองไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนของเขา หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้อง ให้จบให้หยุดนะคะ มีสติ หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง หันกลับมาสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ สำคัญมากชาวราศีสิงห์ นะ เมื่อคุณผ่านจุดนี้ไปได้แล้ว คุณจะพบคนที่ใช่ คู่ที่ใช่ นะ คนดีๆรอที่จะเข้ามาในชีวิตอยู่ ตอนนี้มันมีทางให้คุณเลือกทางแยกเหมือนในชีวิต คุณจะเลือกไปทางสีดำ หรือคุณจะเลือกไปทางสีขาวแสงสว่างในเรื่องความรัก คุณต้องเลือกเอง แต่มั่นใจว่าถ้าชาวราศีสิงห์ใครก็ดู ใครก็ตามท่านใดก็ตามที่ดูคลิปนี้ท่านจะมีสติมีสมาธิ ท่านจะแยกแยะได้ ท่านจะตัดสินใจได้ ท่านจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ควรได้นะคะ ได้คู่ที่ใช่ คู่ที่ถูกต้องแน่นอน ถ้าท่านตัด สิ่งไม่ดีเหล่านี้ออกไป นะคะ บอกเลยว่าคนไหนที่ มีข้อกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักนี่โอ้โห โซ่ตรวนกันพันธนาการเต็มที่กันเหลือเกิน แสนสวาทกันเหลือเกินนะ อย่านะ มันจะทุกข์ทนทรมานขนาดไหนก็ต้องหักห้ามมันให้ได้ นะ หักห้ามไม่ได้ ลบให้ได้ จบให้ได้ ปิดให้ได้นะ อย่านะ ตอนนี้เจ้ากรรมข้อกรรมนายเวรเรื่อง ความรักนี่กำลังเล่นงานคุณเต็มที่ ถ้าใครที่เจออยู่นะ ถ้าใครไม่เจอก็ไม่เป็นไร คนที่ไม่เจอก็เจอคนที่ดี คู่ที่ใช่ มีความสุข สร้างความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันก็มี แต่คู่ไหนที่เจอข้อกรรมทางด้านไม่ดี โอ้โห กว่าจะขาด กว่าจะตัดกันได้นี่แสนทรมานเหลือเกินนะ คุณต้องหยุด คุณต้องตัดให้ขาด ต้องให้จบให้สะบั้นทีเดียว ถ้าคุณยื้อไว้เนี่ย มันก็จะยื้อกันนาน มันก็ความทุกข์ความตรงความทรมาน มันก็จะยื้อกันนาน แต่ถ้าคุณตัดเร็ว มันก็จบเร็วนะคะ จำไว้ชาวราศีสิงห์ ตัดเร็วเมื่อไหร่จบเมื่อนั้น สิ่งดีๆ คนดีๆ จะเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ เขาจะมาเป็นรางวัลให้กับชีวิตคุณนะคะ แต่บางครั้งส่วนมากชาวราศีสิงห์ ถ้าใครบางคนนะคะ เจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องความรักมา คุณเคยผ่านเรื่องความรักมา บางคนก็เลือกที่อยากจะอยู่คนเดียว ใช่ เห็นด้วยนะใครที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวหาความสุขได้ตัวเองสร้างความสุขด้วยตัวเองฉันมีความสุขอ่ะฉันไม่ต้องไปเอาความสุขฉันไปฝากไว้ให้คนอื่นอ่ะฉันเอาไว้ที่ตัวเองเนี่ยบางครั้งชาวราศีสิงห์บางครั้งก็คิดได้เฮ้ยเราฝากไว้ที่ตัวเองบางครั้งเรายังทำให้มันไม่มีความสุขไม่ได้เลยแล้วยังจะเอาไปฝากไว้คนอื่นอีกเหรอความสุขของเราแล้วเขาจะให้ความสุขเราได้อย่างไรใช่บางครั้งชาวราศีสิงห์ก็เลือกที่จะอยู่เป็นโสดมีความสุขกับหน้าที่การงานธุรกิจการเงินที่มีอยู่จริงบางครั้งบางคนก็อยากอยู่อย่างนั้นถ้าคุณตัดสินใจอย่างนั้นคุณจะมีความสุขมากชีวิตคุณนะคะย้ำว่าคุณจะมีความสุขมากคุณจะไม่ต้องทุกข์ตมทุกข์เศร้าหมองในเรื่องความรักเลยถ้าคุณเลือกที่จะอยู่เป็นโสดได้นะคะชาวราศีสิงห์การเป็นโสดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะอย่าลืม ชาวราศีสิงห์หมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะสำคัญมากที่สุดศีลข้อ3อย่าผิดนะคะ เพื่อหนุนนำให้ดวงชะตาของท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไปนะคะตัดขาดสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตค่ะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ